สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันออดิชั่นของชุมนุมโสด พวกเรา Dek Sode จะพาทุกคนไปฟังความรู้สึกของเพื่อนๆที่มาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อยูวิวค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังสัมภาษณ์เสร็จ
รู้สึกกังวลนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนอยู่ในห้องคือบรรยากาศแบบเคร่งเครียดมาก แล้วก็คำถามคือยากมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
พัดครับ
พี่อยากถามว่าความรู้สึกหลังสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยครับ
ขอให้น้องโชคดีนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ